เช้าวันนี้นะคะก่อนที่อิงจะออกไปทำงานนะคะเรามาแนะนำเซรั่มพวกสกินแคร์ที่ใช้อยู่นะคะให้ล้างหน้าเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใช้ตัวช่วยใช้บำรุงก็เป็นตัวแรกเลยที่ใช้ลงก่อนแต่งหน้าในทุกๆเช้านะคะ DERMASKIN เซรั่มค่ะ อิงจะใช้ลงก่อนกันแดดทารองพื้นเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อเซรั่มของเขานะคะไม่ได้มีความเหนียวเหนอะหนะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ
DERMASKIN เซรั่มบำรุงล้ำลึกสูตรเข้มข้นที่ช่วยดูแลผิวฟื้นฟูเกราะป้องกัน ช่วยซ่อมแซมเพิ่มความแข็งแรงของผิว ลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวให้ดูจางลง เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว ชะลอริ้วรอยก่อนวัย ผลัดผิวคล้ำเสีย จากแสงแดดและมลภาวะ เผยผิวกระจ่างใสด้วยน้ำแร่บริสุทธิ์ โมเลกุลสกัดจากใบบัวบกและข้าวโบราณ เปลี่ยนผิวคุณให้ดีขึ้นภายใน ยี่สิบแปด วันค่ะ
ถ้าสำหรับใครที่มีสกินแคร์เป็นของตัวเองก็เป็นขั้นตอนต่อไปได้เลยอิงเนี่ยจะใช้แค่ DERMASKIN ในเช้าวันนี้เท่านั้น
และขอตัวไปแต่งหน้าต่อก่อนนะคะ